เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ท่านรองและกรรมการประเมินทุกท่านค่ะ ดิฉันนางกัลยาคำมณีผู้อำนวยการโรงเรียนในเมือง ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่1
โรงเรียนในเมืองตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลสทิงพระ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนมีเนื้อที่ทั้งหมด 39 ไร่ 95.9 ตารางวา มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 15 คน มีพื้นที่บริการ หมู่ที่ 5 6 7 แล้วก็มีจำนวนนักเรียนในปัจจุบันทั้งสิ้น 199 คนค่ะ ปัจจุบันโรงเรียนเปิดทำการสอนชั้นอนุบาล 1 3 ขวบบริบูรณ์ เป็นปีแรกในปีการศึกษา 2567
โรงเรียนในเมืองเป็นโรงเรียนในฝัน เป็นโรงเรียนดีศรีตำบล และปัจจุบันเป็นโรงเรียนในโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพของอำเภอสทิงพระ การบริหารงานจึงมุ่งเน้นที่คุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.และของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามขอบข่ายภาระงาน 4 งาน โดยสรุปเฉพาะที่สำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ
1 ด้านการบริหารงานวิชาการ เนื่องด้วยโรงเรียนในเมือง มีครูผู้สอนครบชั้น ล้วนเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มีทักษะในการสอนและการทำงานเป็นอย่างดี การบริหารงานเป็นไปตามโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียน โดยวางบุคคลให้เหมาะกับงาน Put the right man on the right job ตามสาขาวิชาเอกและความถนัด จึงทำให้การบริหารงานวิชาการ มีความเข้มแข็ง ใช้รูปแบบบริหารจัดการเชิงระบบ เน้นคุณภาพผู้เรียนให้บรรลุตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด โดยเริ่มจากการปรับปรุงหลักสูตรและโครงสร้างของหลักสูตรให้สอดคล้องกับนโยบาย และความเป็นจริงในบริบทของโรงเรียน ตามนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.ข้อ 2 โดยกำหนดให้มีรายวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรมและประชาธิปไตย อยู่ในกลุ่มสาระสังคมศึกษา และตามนโยบายระยะเร่งด่วน Quick Win โดยจัดให้มีสาระเพิ่มเติมการป้องกันทุจริตทุกชั้นเรียน ทำให้โรงเรียนมีหลักสูตรที่เป็นไปตามโครงสร้างและสอดคล้องกับความต้องการของสังคม ยกระดับคุณภาพผู้เรียนด้วยการติวเข้มทั้ง O-NET RT NT จัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยครูทุกคนมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่ใช้กระบวนการ Active Learning ที่ส่งเสริม การอ่าน การเขียน และการคิด มีการนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการสอน ซึ่งโรงเรียนได้จัดให้มีครบทุกชั้น รวมทั้งห้องเทคโนโลยีดิจิทัลที่พร้อมให้บริการเรียนรู้และสืบค้นข้อมูล เพื่อเพิ่มทักษะการใช้เทคโนโลยีให้กับผู้เรียนไปพร้อมกัน ทำให้ผู้เรียนมีการพัฒนาด้านทักษะ การอ่านออก ในภาคเรียนที่ 2 เพิ่มจากภาคเรียนที่ 1 จำนวน 13 คน คิดเป็นร้อยละ 7.39 และมีทักษะการเขียนเป็นเพิ่มขึ้นจำนวน 21 คน คิดเป็นร้อยละ 11.93 ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้เรียนสามารถพัฒนาทักษะการเขียนได้ดีกว่าทักษะการอ่าน จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร โดยจัดทำแผนงาน โครงการต่างๆ ที่เสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนตามนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.ข้อ 1 ให้ความสำคัญในการปลูกฝังความรักชาติศาสน์กษัตริย์ โดยนักเรียนร้อยละ 100 เข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับชาติศาสตร์กษัตริย์ เปิดเพลง ร้องเพลงส่งเสริมความรักชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์ ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยการออมทรัพย์และการสหกรณ์ ส่งเสริมความสามารถของผู้เรียนด้านวิชาการดนตรีและกีฬาในการแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่จำนวน 16 รายการ ผลปรากฏคือ 8 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง 1 ชมเชย และ 1 เข้าร่วม ในส่วนของการจัดประสบการณ์ในระดับปฐมวัย ครูร้อยละ 100 จัดหน่วยประสบการณ์ที่สอดคล้องกับหลักสูตรปฐมวัย เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย และได้บรรลุเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนดไว้คืออยู่ในระดับดีเลิศ โรงเรียนจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ตามนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.ข้อ 7 ในระดับปฐมวัยโดยมีความโดดเด่นตามนโยบายสพป.สงขลาเขต 1 อนุบาลโดดเด่น ทั้งด้านวิทยาศาสตร์ด้วยกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และพัฒนาทักษะด้านคณิตศาสตร์และภาษา ด้วยการใช้เกมการศึกษาในการพัฒนาทักษะ การอ่าน เขียนพยัญชนะไทย พยัญชนะอังกฤษ การรู้จักค่าของตัวเลขและบวกลบเลขได้ไม่เกิน 10ซึ่งมีความสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาปฐมวัยเพิ่มเติมของโรงเรียน ในมาตรฐานที่ 4 เตรียมความพร้อมสู่การศึกษาภาคบังคับ โดยกำหนดค่าเป้าหมาย ร้อยละ 75 อยู่ในระดับดี ผลการประเมิน ปรากฏว่าเด็กมีความพร้อมสู่การศึกษาภาคบังคับ คิดเป็นเฉลี่ยร้อยละ 79.75 อยู่ในระดับดี และได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์ นิเทศกำกับติดตามการสอนตามแผนการนิเทศ ซึ่งแบ่งเป็น2ส่วนคือ ครูนิเทศครู และผู้บริหารนิเทศด้วยตนเองเพื่อทราบปัญหา อุปสรรคในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งอาจเป็นผลมาจากด้านปัจจัยนำเข้า ด้านกระบวนการต่างๆ ที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพด้านผลผลิต โดยใช้การนิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงรุกทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการคิด การปฏิบัติที่นำไปสู่การสร้างองค์ความรู้ได้ 2 ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนในเมืองได้ปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้มีความสะอาดสวยงามและน่าอยู่ ติดตั้งกล้องวงจรปิด และมีมาตรการป้องกันด้านความปลอดภัยต่างๆ ตามนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.ข้อ 8 มีการประกวดห้องเรียนสะอาด ติดตั้งฝ้าเพดาน ปรับปรุงเวทีอาคารอเนกประสงค์ ด้วยการระดมทุนทอดผ้าป่า จำนวน 379,363.58 บาท จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยได้ติดตาม ส่งต่อ เด็กที่มีแนวโน้มจะออกกลางคันไปยังศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้จำนวน1ราย ให้ทุนการศึกษานักเรียนที่มีผลการเรียนดี และมีความประพฤติดี จำนวน 17 ราย รวม 14,000 บาท สร้างเครือข่ายความร่วมมือในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในด้านความปลอดภัย ด้านคุณภาพนักเรียน ด้านโอกาสทางการศึกษา และด้านประสิทธิภาพการบริหารจัดการจากทุกภาคส่วน จัดกิจกรรมชุมนุมดนตรีไทย ชุมนุมกลองยาว ชุมนุมการแสดง ร่วมกิจกรรมทางสังคม ส่งเสริมการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ด้วยการร้องเพลงไทย รางวัลเหรียญทอง เพลงพระราชนิพนธ์หญิง รางวัลเหรียญเงิน เพลงสากลหญิง และรางวัลเหรียญทองแดง เพลงสากลชาย เสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้วยการอบรมคุณธรรมจริยธรรม พระสอนศีลธรรมแก่นักเรียน และโรงเรียนยังเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล และให้บริการด้านสถานที่ วัสดุอุปกรณ์ บริการแก่ชุมชนอีกด้วย ทำให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับเชื่อมั่นจากชุมชน มีนักเรียนมาเรียนเพิ่มขึ้น 3 ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนมีบุคลากรในการดำเนินงานงบประมาณ 4 คน ประกอบด้วยการเงิน 1 คน บัญชี 1 คน เจ้าหน้าที่ 1 คน และหัวหน้าเจ้าหน้าที่ 1 คน ซึ่งมีความรู้และมีทักษะในการบริหารจัดการ การจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 การเบิกจ่ายเงินเป็นไปตามแผนปฏิบัติการและตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ทำให้โรงเรียนมีงบประมาณในการบริหารจัดการงบประมาณได้อย่างเพียงพอ 4 ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีข้าราชการครูและบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 16 คน โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารงานบุคคล ดังนี้ ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 11 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ธุรการ 1 คน ครูผู้รับผิดชอบห้องดิจิทัลชุมชน 1 คน แม่ครัว 1 คน ทำให้โรงเรียน NimuangSchool มีครูครบชั้น สอนตามวิชาเอกตามความถนัด และใช้เทคโนโลยีในการสอน ครู100% ได้รับการพัฒนาตนเองตามภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย และวันขึ้นปีใหม่ได้มอบของขวัญ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานแก่ครูและบุคลากรทุกคนด้วย ทำให้ครูทุกคนเป็นทีมงานที่มีคุณภาพ มีขวัญกำลังใจ มีความสุข และสนุกกับการทำงาน
นอกจากผู้บริหารจะมีภาวะผู้นำทางวิชาการแล้ว การบริหารจัดการที่ผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีบทบาทสำคัญ ที่เข้ามามีส่วนในการดูแลป้องกันและแก้ไขปัญหาผู้เรียนทำให้โรงเรียนสามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ผู้เรียนเรียนดีและมีความสุข ผู้ปกครองพึงพอใจส่งบุตรหลานมาเรียนอย่างต่อเนื่องทำให้นักเรียนโรงเรียน NimuangSchool มีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกปี เพราะโรงเรียน NimuangSchool คือโรงเรียนคุณภาพ จับมือไว้ แล้วไปด้วยกันโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ